กิจกรรม Green Mission by จุฬา X กลัฟ ภารกิจรักยั่งยืนปีที่ 2 ได้เดินทางมาถึงวันสุดท้ายของการจัดกิจกรรม เมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2568 ณ ศูนย์เครือข่ายการเรียนรู้เพื่อภูมิภาค จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จังหวัดสระบุรี นั่นคือการนำเสนอผลงานของผู้ที่ผ่านเข้ารอบสุดท้าย หรือรอบชิงชนะเลิศ โดยแต่ละทีมได้นำเสนอผลงานแนวคิดการสร้างนวัตกรรม เพื่อนำเสนอต่อคณะกรรมการ สำหรับทีมที่ชนะเลิศในปีนี้ได้แก่ทีมชาบูศาลายา จากโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์จังหวัดนครปฐม โดยได้คิดค้นแผนที่แสดงข้อมูลและพยากรณ์การระบาดโรค เพื่อหยุดการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออก นักเรียนกลุ่มนี้ได้เปิดเผยถึงความรู้สึกที่ได้เป็นทีมที่ชนะเลิศว่า ได้รับความรู้จากวิทยากรในหลายเรื่องตลอดเวลาที่เข้าร่วมกิจกรรม และพวกเขาภาคภูมิใจที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ ซึ่งจะได้นำผลงานไปปรับใช้ในพื้นที่จริง เพื่อให้โครงการของพวกเขาบรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ต่อไป
ก็รู้สึกภูมิใจมากผมแล้วก็ต้องขอขอบคุณทางกลัฟแล้วก็ทางจุฬานะครับที่ให้โอกาสพวกเราได้มาเป็นเวทีให้พวกเรามาแสดงออกว่าเรามีอะไรดีบ้าง แล้วก็ต้องขอบคุณโรงเรียนมหิดลวิทยาสอนที่สนับสนุนทั้งคณาจารย์แล้วก็ทั้งที่สอนมาแล้วก็ดูว่าเราสามารถ improve ตัวเองได้ แล้วก็เตรียมพร้อมเข้าสู่มหาลัยได้ครับผม
ก็จะมีในเรื่องของที่คณะกรรมการเนี่ยได้บอกว่าอยากให้ผมเนี่ยเอาตัวผลงานตัวนี้เนี่ยไปลองปรับใช้จริงครับก็มีความคิดว่าอาจจะมีการเอาไปลงพื้นที่จริงหรือทำอะไรแบบนี้ขึ้นมาครับผมเพื่อให้เนี่ยตัวโครงการของเราเนี่ย success ได้นั่นเองครับผมเพราะว่าคุณภาพชีวิตที่ของทุกคนนะครับผมมันไม่อาจเกิดขึ้นได้ที่กำลังของพวกผมคนเดียวแต่ว่ามันเกิดจากการที่การเราทุกคนเนี่ยร่วมมือกันนั่นเองครับผม
รองศาสตราจารย์ดร.วิทยา วรรณสุโภประสิทธิ์ คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้กล่าวถึงความสำคัญของการคิดค้นนวัตกรรม เพื่อช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม และสร้างความยั่งยืนให้กับสิ่งแวดล้อมในทุกมิติ
โอ้จริงๆผมว่ามันให้หลาย ๆ มุมมองด้วยกันเลยนะครับ อย่างแรกคือเราให้เรื่องของพื้นฐานความเข้าใจของ Green Mission ทั้งในระดับของการใช้ชีวิตประจำวัน ระดับองค์กรและระดับประเทศ อันนี้ก็จะ equip เขาข้างในในเรื่องของความรับผิดชอบ ตระหนักดูว่าสิ่งที่จะต้องทำสิ่งต้องเรียนรู้ในอนาคตสำหรับที่จะดูแลรักษาโลกเรามันคืออะไรบ้างครับ ปัจจุบันเนี่ยเราไม่สามารถรอได้เลยครับ ทุก ๆ วินาทีเนี่ย ก็จะมีสิ่งที่เราทราบว่าโลกที่กำลังร้อนแล้วก็กำลังเดือดขึ้น สภาวะนี้ทำให้ทุกๆอย่างเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เราต้องสู้กับเวลาครับ เราต้องใช้สิ่งที่เรามีในการสร้างนวัตกรรม สร้างนวัตกร รวมถึงงาน Impact ต่างๆ เพื่อเข้าไปช่วย ลด ผลกระทบจากสิ่งนี้ ขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องมุ่งไปสู่การที่ทำเป็น negative carbon มากขึ้น ใช้เทคโนโลยีในการพัฒนาสิ่งต่างๆ เพื่อจะสร้างตรงนี้เนี่ยให้ประเทศไทยมีพื้นฐานความสามารถในการแข่งขันอย่างยั่งยืนมากขึ้นนะครับ
ขณะที่ศาสตราจารย์ดร.พิสุทธิ์ เพียรมนกุล รองคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ ได้เล่าถึงความน่าสนใจจากภาพรวมของผลงานที่ผ่านการพิจารณาให้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ พร้อมกับให้ข้อเสนอแนะต่อทีมเยาวชนในการต่อยอดผลงานของแต่ละทีมให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม
ผมว่าน้องเขาเข้าใจ ประเด็นเรื่อง Climate Change adaptation ดีมาก นะครับเขาสามารถเชื่อมโยงกับ National Adaptation Plan ที่มันมี 6 มิติ นะครับของประเทศได้ นวัตกรรมเทคโนโลยีหรือข้อเสนอแนะเนี่ย ผมว่าโดยรวมเป็นไปได้เกิน 70-80% ขาดแต่ ประสบการณ์ ขาดแต่การสนับสนุนนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องราวของการเก็บข้อมูลในเชิงวิจัยพัฒนา เพื่อมา proven ไอตัวเทคโนโลยีตัวนั้น น้องๆมีความรู้และมีประสบการณ์ ได้รับการถ่ายทอด 4 วัน 3 คืน และเรียนมาเยอะมากเลย อยากให้น้องๆอะครับ เป็นสื่อกลางเป็น ambassador ไปสอนเพื่อนๆ ไปสอนคุณพ่อคุณแม่และทุกคนในชุมชน เมื่อน้องถ่ายทอดและเล่าเรื่องราวหรือแลกเปลี่ยนนะสิ่งที่ตัวเองอยากทำเนี่ยมันจะพาไปสู่ประเด็นที่ 2 ก็คือน้องสามารถที่จะ ประยุกต์ แล้วก็ปรับเปลี่ยนมุมมองแนวคิดที่น้องเขาอยากทำให้มันเกิดการปฏิบัติได้จริง ในพื้นที่ ถ้าไปต่ออีกสักนิดนึงเนี่ยมีการวิจัยพัฒนา มีภาคราชการ ภาคองค์การท้องถิ่นเข้ามาเสริมภาคมหาวิทยาลัยในท้องถิ่นเข้ามาร่วม ผมคิดว่าโดยรวมเนี่ยเราน่าจะได้เห็นแนวทางดีๆ เพื่อบริหารจัดการการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของประเทศได้เยอะมากเลยทีเดียว
สำหรับผลงานที่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของการนำเสนอผลงานในรอบชิงชนะเลิศนั้น มาจากการแข่งขันแฮกกาธอน ซึ่งเป็นการคิดนวัตกรรมแบบเร่งด่วน ที่ต้องใช้ทั้งไหวพริบ ความคิดสร้างสรรค์ และความสามัคคีของแต่ละทีม เพื่อให้ผลงานออกมาอย่างสมบูรณ์แบบที่สุด และสะท้อนถึงความเข้าใจของผู้ร่วมกิจกรรม รวมถึงจุดมุ่งหมายในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างแท้จริง ธีรพล วัดเวียงคำ ถ่ายภาพ ธนกร วัสยานนท์ รายงาน